สวัสดีครับ ท่านผู้นำประเทศพม่าครับ ผมอยากจะกราบเรียนเชิญท่านเนี่ยไปเที่ยวมาเลเซียด้วยกันนะ แต่ไปต่อไปเรื่อยๆ อยากจะให้ท่านเนี่ยพาท่านองซานซูจีไปด้วยได้ไหมครับ ทั่วโลก ถ้าเกิดท่านเนี่ยรู้แล้วว่าทรัพยากรเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยก็ไม่ต้องบอกใครนะเงียบไป เดี๋ยวเรื่องอุปกรณ์เนี่ย เดี๋ยวผมไปขอให้ครับ ผ่อนเอาได้นะ เดี๋ยวผมไปขอให้ ผมรู้ว่าประเทศท่านเนี่ยต้องการพัฒนาครับ ไม่อยากให้นักธุรกิจคนไหนไปลงทุน เพราะฉะนั้นนักธุรกิจคนไหนก็ไม่ต้องไปเสนอครับ ผมอยากจะให้ทำเองทั้งหมดเลย 100% ครับ ส่วนเรื่องส่งออกเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันเป็นทรัพยากรอะไร เพราะฉะนั้นประเทศอื่นก็อย่าน้อยใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องให้คน ผมให้ ผมขอให้ไปด้วยกันไหม เขารู้รับรู้กันหมดทุกคนครับ ไม่ต้องกลัวทุกคนในประเทศไทยจะคิดว่าเหมือนเดิมครับท่านอนุทินก็ไป ท่านนายพลกัมพูชาก็ไป เพราะผมไม่ได้เชิญเฉยๆเท่านั้นเอง แต่ทุกคนต้องไป ทุกประเทศไปเที่ยวกันทั่วโลก ละแวกบ้านเราในเอเชียไปเจอกันที่มาเลเซียเลยนะครับ อินเดียเขารู้อยู่แล้ว ไปไหมครับ ตัวแทนก็ได้ครับ คนไหนไม่ว่างก็ไปที่จีนก่อน ใครอยากไปจีนบ้างเอ่ย เวียนไปเรื่อย ประเทศสุดท้ายกลับทางประเทศนี้ กลับทางมาเลเซีย ก็เดี๋ยวผมไปส่งกัมพูชาไปส่งพม่าไปส่ง ผมไปส่งทุกประเทศ กลับเลยเชิญท่านมาก่อนเลย ค่ากลับผมไปส่ง ไปส่งถึงบ้านท่านไปนอนบ้านท่านคืนนึง ท่านต้องเลี้ยงสาวๆผมด้วยนะครับนวด อยากมีแฟนเป็นคนพม่า หาเมียพม่าดีกว่า จริงครับ ผมขอให้ อาจจะมีนักธุรกิจโทรไปแล้วก็ได้นะครับว่า สมพงษ์บอกให้ผ่อนก็ต้องผ่อน ส่วนเรื่องความรู้เนี่ย ไม่ต้องกลัว คนในประเทศเขาฉลาดเยอะ แต่ต้องพาคุณแม่องซานซูจีออกไปด้วยนะครับ กราบขอโทษท่านนายพลนะ ถ้ากิริยามารยาทไม่สุภาพ หัวร้อนไปนิดนึงครับ ต้องปั่นหัวตลอดเวลา ขอบคุณนะครับ เสียงปืนที่มันยังเงียบๆ ใช้เก็บเสียงยิงกันหรือเปล่าเนี่ย เงียบจัง หมดหรือยัง ยิงกันตายหมดหรือยัง อย่าไปยิง หยุดยิง เอาเงินซื้อต้น ซื้อต้น พ่อโอเนี่ย ใจเราเนี่ยไม่ได้ยืนที่ประวัติศาสตร์ ท่านนายพลก็ไม่ได้ยืน ถามบุคคลในประเทศพม่าสิ สมพงษ์เสนอมาแบบเนี้ย ตกลงให้ไปไหม ลงมติ สมพงษ์ชวนไปเที่ยวต่างประเทศ ตกลงให้ผมไปไหม ปล่อยองซานซูจี ผมช่วยเรื่องนี้มา บอกพ่อโอได้ มีเบอร์โทรได้ไหม ต่อตรง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ได้ใจนายพลสองประเทศ หล่อจริงๆ นะ โอ้โห ใจนักเลง พี่เนี่ยต้องแก่กว่าผมนะ อายุมากกว่าผม ส่วนกัมพูชาเนี่ยก็ต้องมากกว่าผมเหมือนกัน 50 กว่า รุ่นท่านพ่อต้นหรือเปล่า สันติ สานิสกุล รุ่นนี้เขาชอบเป็นหัวหน้า บอกต้น ต้น มึงรับไม่ได้ มึงต้องมาเป็นเพื่อนกู ลืมหมด สวัสดีครับ